ลองทอดไก่ดูหัดทอด คือผมไม่ใช่คนทำอาหารเป็นนะ ผมลองทำดูดูใน YouTube นี่แหละครับ ลองหัดทอดให้มันได้แบบที่ผมอยากจะกินครับบอกว่าอาหารแล้วเราเหมือนอาหารที่คุณแม่ทำให้ทาน ไก่นะ คุณแม่ทำให้ทานตอนเด็กๆ แล้วก็เวลามามาที่ร้านเราเหมือนมานั่งเล่นที่บ้านเพื่อนวันหนึ่งก็คือยอดเฉลี่ยก็ประมาณสักสิบถึงสิบห้ากิโลเนี่ยได้แน่ๆ สวัสดีครับ ชื่อนิรันดรนะครับ เป็นเจ้าของร้านนิรันดรทอดไก่ สโลแกนร้านก็คือผมทอดไก่เองที่เหลือเมียทำเปิดไม่นานครับ เปิดมาแค่ สอง เดือนกว่าๆเกือบ สาม เดือน แรก ๆ ก็คนในหมู่บ้านกินเท่านั้นเอง เพราะว่าร้านเราเนี่ยเปิดในหมู่บ้าน หมู่บ้านจริง ๆ เลยไม่มีติดถนนอะไรเลยครับ ก็คนในหมู่บ้านกินแล้วก็ไปแจกใบปลิว ให้คนรอบๆออฟฟิศอะไรเนี่ยมากิน จนกระทั่งทำคลิป TikTok หลังจากนั้นคนข้างนอกที่ดูก็ทยอยเข้ามา คนที่เข้ามากินก็ทำคลิปรีวิว แล้วก็เข้ามาเรื่อยๆ แล้วก็เยอะขึ้นเรื่อยๆ ปกติก็คือตรงนี้เป็นบ้านผม ความจริงอ่ะผมพักอยู่บ้านข้างๆ อีกหลังหนึ่ง ตรงนี้เป็นบ้านซึ่งว่างอยู่ เดิมทีอาชีพผมเป็นช่างภาพ wedding นะครับ ก็ได้บ้านหลังนี้มาเป็นว่างๆเนี่ยผมก็กะว่าจะทำเป็นสตูดิโอถ่ายภาพไหม หรือว่าจะทำอย่างอื่น แต่คิดไปคิดมาคิดว่าทำร้านอาหารดีกว่า wedding ก็ดีนะครับ ดีตั้งแต่แรกๆผมทำมา ยี่สิบ ปีแล้ว หลังจากนั้นมามันคู่แข่งมันเยอะขึ้น ราคามันตกลงนะครับ และผมอายุเยอะขึ้นแล้วปีนี้ผมอายุ ห้าสิบเอ็ด ก็เลยคิดว่าเอ๊ะ เราจะทำอะไรเพื่อที่จะต่อยอดให้ลูกหลานได้ด้วย อย่าง wedding เนี่ยถ้าผมทำไปเรื่อยๆผมถ่ายไม่ไหวก็ทำอะไรไม่ได้แล้วถ้าผมทำร้านอาหารขึ้นมา มันสามารถที่จะต่อยอดไปได้เรื่อยๆ ถึงแม้ผมจะทำไม่ไหวก็ตาม ความจริงอ่ะไม่ได้เริ่มจากไก่ทอดนะ มันเริ่มจากภรรยาผมเขาเป็นคนร้อยเอ็ดเขาทำอาหารอีสานเก่ง พวกส้มตำลาบน้ำตกต้มแซ่บอะไรพวกนี้เขาก็จะทำกินกับเขาเองเรื่อยๆทุกวันทุกวัน แล้วผมกินก็เฮ้ยอร่อย ก็เลยคิดว่าจะทำร้านอาหารอีสาน แล้วก็ผมเนี่ยเป็นคนชอบทานไก่ทอดตั้งแต่เด็กๆแล้วอ่ะ คือเมื่อก่อนคุณป้าเจ้าของบ้านหลังเนี้ยครับเขาทำไก่ทอดให้ผมกินตอนเด็กๆ ซึ่งไก่ทอดอันเนี้ยมันเป็นไก่ทอดเหมือน homemade นะครับ ไม่ได้ใส่อะไรมากมาย ไม่ได้ใส่เครื่องปรุงอะไรที่มันประหลาดประหลาดทอดไก่ชุบแป้ง แล้วก็ทอดหน้าตาอาจจะแบบไม่สวยงาม ผมก็ชอบกินแบบนั้นนะชอบกินแบบนั้นมานานแล้วจนกระทั่งโตขึ้นมา ผมก็เลยลองทอดไก่ดูหัดทอด คือผมไม่ใช่คนทำอาหารเป็นนะ ผมลองทำดูดูใน YouTube นี่แหละครับ ลองหัดทอดให้มันได้แบบที่ผมอยากจะกิน เหมือนกับที่คุณป้าทำให้กินตอนเด็กๆทำครั้งแรกนี่ทานไม่ได้เลยครับ ไม่สุก เค็ม ก็ทำแล้วก็ทิ้งทำแล้วก็ทิ้ง ทิ้ง ทิ้ง จนกระทั่งเกือบได้แล้ว ก็จะเรียกเรียกเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ มาลองชิมดู มีที่เป็นแม่ครัวก็มาเป็นเชฟก็เลยมาลองกินดู เขาก็จะปรับปรุงแนะนำว่าต้องเพิ่มอย่างนี้นะ เราก็ทำใหม่ทำให้มันโอเคแล้ว แล้วก็ fix สูตรอันนี้ไว้เลย ส่วนตัวผมจะคิดว่าถ้าผมไปเปิดร้านให้มันเป็นแบบว่าแซ่บสักอย่างหนึ่งไม่มีใครกินแน่นอน ผมพยายามสร้าง story ขึ้นมาครับว่าซึ่งเป็นความจริงก็คือผมทอดไก่อย่างเดียวที่เหลือคือเมียทำมันเป็น story ที่คนเขาเข้ามาดูผมอะแล้วเข้ามาถามจริงๆว่ามันเป็นอย่างนี้จริงๆหรือเปล่าว่าผมทอดไก่เองจริงๆหรือเปล่าผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะถ้าเกิดเรา สร้าง story ของแบรนด์เราได้เนี่ยเราน่าจะสร้างร้านอาหารนี้ได้โดยที่สถานที่เนี่ยมันมันอยู่ค่อนข้างลับนะครับให้อยากให้เขาเข้ามาดูว่าไอ้ร้านนี้มันเป็นยังไงคือพยายามดึงดูดคนด้วยสโลแกนโลโก้แล้วก็วิธีทำอาหารจุดเด่นเท่าที่ฟังจากลูกค้ามานะครับบอกว่าอาหารร้านเราเหมือนอาหารที่คุณแม่ทำให้ทานไก่นะคุณแม่ทำให้ทานตอนเด็กๆแล้วก็เวลามามาที่ร้านเราเหมือนมานั่งเล่นที่บ้านเพื่อนเพราะผมจะพยายามรับลูกค้าเองเหมือนเขามาเยี่ยมบ้านเราอะไก่ทอดก็จะมีจานเล็กสามชิ้นนะครับเจ็ดสิบเก้าบาทแล้วก็จานใหญ่อันนี้คือจานใหญ่หกชิ้นหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทแล้วก็เราจะมี add-on ได้ด้วยสมมติลูกค้าอยากจะ add เพิ่มชิ้นหนึ่งอะไรเงี้ยเราจะเพิ่มชิ้นละสามสิบบาทเมนูปกติก็อาหารอีสานนะครับไก่ทอดกินกับอาหารอีสานก็มีส้มตำแล้วก็จะมีพวกลาบแล้วจะมีต้มต้มแซ่บกระดูกหมูกับต้มแซ่บปลาทูสดวันหนึ่งก็คือยอดเฉลี่ยก็ประมาณสัก สิบถึงสิบห้า กิโลเนี่ยได้แน่ๆอย่างแรกเลยนะครับพยายามทำมาตรฐานอาหารให้ให้เหมือนที่เรากินเรากินอย่างไหนก็ทำแบบนั้นให้เขาขายผมว่าการสร้างแบรนด์สำคัญให้เขาจำแบรนด์เราให้ได้ ก็ขอฝากร้านนิรันดรทอดไก่นะครับ ออยู่ในหมู่บ้านเมืองทองธานีโครงการสองซอยแปดนะครับหรือว่า search ใน map ก็ได้นะครับเขียนว่านิรันดรทอดไก่ก็จะเจอเลยเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงจนถึง สี่โมงเย็นเปิดวันอังคารถึงวันอาทิตย์ปิดวันจันทร์โทรมาจองที่เบอร์นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด สี่ เจ็ด ศูนย์ ห้า ศูนย์ นะครับแล้วก็ ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ เก้า หก หก ห้า สี่ แปด ครับ